ทีมงานต่อหน่อยนะผอ.โสพลหรือชื่อเชษนะผอ.เชษนะโทรให้ผมทีครับถ้าท่านสะดวกก็เอาเข้ามาตอบเรื่องเมื่อสักครู่นี้หน่อย
อ่า ค่ะจะได้หายข้องใจ
แกถามก็อยากจะตอบแกเหมือนกันนะ
คุณวัน
อ้าวถามต่อเลยครับน้องฝน
ค่ะ คุณวันชัย วันนี้จะสอบถามอะไรคะ
ผมผมอยากอยากจะทราบว่า นามสกุลผิดนะราชกิจจานุเบกษาพิมพ์มานามสกุลผิดผมจะแก้ยังไงครับ
นามสกุลผิดนามสกุลผิด พี่ไปทำอะไรอะครับพี่นามสกุลพี่ไปทำอะไรมาถึงมันมีราชกิจจาลงมา
ผมผม ผมไม่ บัตรการผ่านศึกครับ ขอเหรียญขอเหรียญเหรียญผ่านศึก
อ๋อขอเหรียญผ่านศึกและผิดเป็นคนละคนเลยหรือผิดเฉพาะอักขระหรือบางตัว
อักขระตัวเดียวครับตัวรอเรือ
อ๋อ
จากรอเรือเป็นอะไรครับ
มันไม่มีรอเรือของผมอ่ะ
และชื่ออะไรอะ
อืม
ทับทับ
ครับ
วันชัยทับกระเด
เออทีนี้พอไม่มีรอเรือแล้วมันเป็นเหตุให้พี่ไม่ได้รับเหรียญหรือยังไงครับ
นั่นเลยครับไอ้ทางไอ้ผมจะเปลี่ยนจากบัตรชั้นสี่เป็นชั้นสามไง
แล้วได้หรือยังอะครับ
ยังไม่ได้ที่
ยังไม่ได้เออพี่พี่ตามเรื่องเข้าไปใหม่ถ้ายังคือขอใช่ไหมแล้วก็ แล้วมันราชกิจจาประกาศลงมาแล้วมันประกาศว่าไงอ่ะ
มันประกาศมาไอ้ผมมันมันได้เหรียญพิทักษ์เสรีชนกับไปเหรียญชายแดนสองเหรียญไง
อ่าได้แล้วอ่าเหรียญได้แล้วแล้วยังไงครับทีเนี้ย
ยังไม่ได้ทียังไม่ได้ทีครับ
ขอขึ้นไปแล้วยังไม่ได้แล้วใครเป็นคนทำเรื่องเขียนผิดไปอ่ะ
ไอ้นู่นเลยเขาออกมา เขาออกมาตั้งแต่ปีสองห้านั่นแหละ
อืมแล้วมันผิดอยู่ใช่ไหมอยากแก้ให้มันถูกต้องเหรอ
ครับ
อยากแก้ใน
ผมไปต่อเขาต่อชั้นสามไม่ได้ไง
อืมพอจะไปต่อก็ไม่ได้เพราะมันผิดมาตั้งแต่ต้น เอ่อ
ครับ ไอ้ไอ้
แล้วเราติดแล้วเราติดต่อทางทางองค์การฐานผ่านศึกในพื้นที่ของเราได้ไหมที่เรายื่นอ่ะ
ไอ้สัตดีเขาไม่กล้าเขาไม่ยอมรับไงเขาไม่กล้ารับรองให้ไง
มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับสัสดีนะมันน่าเกี่ยวกับองค์กรฐานผ่านศึกเราไหมครับ
ครับผ่านศึกเขาเขาไม่ เขาไม่เขาไม่ทำให้ด้วยเขาให้สัตดีรับรองอ่ะ
อ๋อไปทำแล้วเขาบอกให้สัสดีรับรองก่อนอย่างนั้นเหรอ
ครับ
แล้วสัสดีอำเภออะไรไม่รับรอง
อำเภอท่าฉาง
เขาบอกว่าไงถึงไม่รับรองครับ
เขาไม่กล้ารับรองราชกิจจานี่แหละเขาเขาไม่กล้ารับรองไง
อ๋อเขามันรับรองชื่อบุคคลไม่ใช่ว่าชื่อนี้สกุลนี้นามสกุลสะกดอย่างเงี้ยมันแค่มีใบรับรองให้ทำไมถึงไม่รับรองให้เพื่อจะมายื่นใหม่
นั่นแหละผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตัวตนก็ยังอยู่เขาก็ไม่ใช่ตัวตนไง
ไปพบสัสดี ลุงไปพบสัสดีมาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานครับ
เมื่อวานแล้วก็สัสดีไม่กล้ารับรองนะเพราะเป็นราชกิจจาเนาะ
ครับ
อ่ะโอเค
พัฒไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลัดก็ปลัดก็ไม่กล้ารับรอง
อ่าเดี๋ยวทีมงานเก็บเรื่องของคุณลุงวันชัยไว้ก่อนแล้วก็ประสานทางองค์การฐานผ่านศึกเป็นการภายในก่อนเนาะองค์การดูรายการเราอยู่นะช่วยติดต่อกลับมาทีครับ นะกรณีกรณีนี้สมาชิกองค์การฐานผ่านศึกเนี่ยนะครับปรากฏว่าชื่อสะกดนามสกุลเขาผิดอยู่ใช่ไหม
ครับ
อืมก็เลยผิดอยู่ก็สามไม่สามารถจะไปต่อบัตรชั้นอะไรเป็นชั้นอะไรนะ
ชั้นชั้นชั้นสี่เป็นชั้นสามครับ
สี่เป็นสามไม่ได้เขาไม่ยอมต่อให้เพราะว่าไปดูแล้วผิดมันผิดนี่
อักขระ
เขาเลยอยาก
ครับ
ผิด
จะแก้ให้ถูกจะได้มาต่อได้นะเพื่อสิทธิประโยชน์เนาะ
อืม อืม
แล้วสี่มาสามนี่มันได้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมครับ
ครับ ผม เขาลดค่าไฟค่าอะไรนั่นน่ะ
<laughs> โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราขอเก็บเรื่องของคุณวันชัยก่อนนะแล้วขอถามไปทางศาลผ่านศึกองค์การเขานะว่าจะช่วยเหลือแก้ไขตรงนี้อย่างไรนะครับเพราะองค์การฐานผ่านศึกต้องช่วยแลนะนี่
ครับครับ
ค่ะ
คนที่
ครับ
แล้วไปศึกไหนมาได้เหรียญพิทักษ์เสรีชนเนี่ยศึกไหนช่องช้างเหรอ
ผมอยู่พันเก้านราธิวาสครับ
อ๋อนาราธิวาสนะอืมนึกว่าช่องช้างช่อง
ครับ มาปลดที่นครนี่แหละ
ช่องช้างไม่ทันเหรอ
ช่องช้างทันครับสองสองสองสี่
ทันเหมือนกันเนาะแล้วได้ไปอยู่ช่องช้างบ้างไหม
ครับ เออผมมาอยู่ที่มาอยู่ที่นครแล้วมาอยู่ที่เขาควายที่ชุนน่ะ
อ๋อไม่ได้ไปช่องช้างโอเคครับผมได้ครับเดี๋ยวขอประ
มันมัน มัน
ขอ ขอประสานก่อนขอประสานก่อนครับสวัสดีครับ